จนวันหนึ่งเนี่ยพี่ก็ลาออกมาจากงาน ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรทำก็เลยคิดกับคุณแม่ว่าลองทำขนมจีนน้ำยาปูขายดีไหมอ่ะเราก็เลยลองโพสต์ดู ซึ่งความจริงเราก็ไม่รู้ว่าเราโพสต์ไปแล้วว่ามันจะมีกระแสตอบรับจากลูกค้าเยอะขนาดนั้นเราเป็นเจ้าแรกของเมืองพัทยาเลยค่ะ ที่มีเมนูน้ำยาปูแล้วก็เมนูปูปู สวัสดีค่ะ ชื่อพิมิกินะคะ เป็นเจ้าของร้านคุณอ๋อยขนมจีนน้ำยาปูพัทยาค่ะ เปิดมาปีนี้เข้าปีที่แปดแล้วค่ะ เริ่มย้อนกลับไปโดยที่คุณอ๋อยเนี่ยคุณแม่ของพี่เองก็ขายมาจากร้านเล็กๆ เริ่มจากน้ำยาปลาเขียวหวานธรรมดาเนี่ยค่ะ ที่เป็นสูตรชาววังของคุณยายที่คุณแม่ได้รับตกทอดมา ตอนนั้นเนี่ยมีโต๊ะแค่สี่โต๊ะ จนวันหนึ่งเนี่ยพี่ก็ลาออกมาจากงาน ทีนี้ก็ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรทำก็เลยคิดกับคุณแม่ว่าเอ้ยพัทยามันยังไม่มีน้ำยาปูเลย พี่ก็เป็นคนชอบกินปูด้วย ประกอบกับมีแหล่งวัตถุดิบ ก็คือเป็นปูม้าสดๆเลย ที่เรารู้จักที่คุณแม่รู้จัก ก็เลยบอกคุณแม่ว่าถ้างั้นเราลองทำขนมจีนน้ำยาปูขายดีไหมก็โอเค เราก็เลยเริ่มลองทำขนมจีนน้ำยาปู เราเป็นเจ้าแรกของเมืองพัทยาเลยค่ะ ที่มีเมนูน้ำยาปูแล้วก็เมนูปูปู น้ำพริกแกงเราเนี่ยกว่าจะทำได้เนี่ยคือเราเคี่ยวสมุนไพรต่างๆของไทยอะเนี่ยลงในหม้อเนี่ยประมาณสามชั่วโมง เรามาตำเรามาบีบมาคั้นเอาเฉพาะน้ำมันมาทำน้ำยาปูให้ลูกค้า เฉพาะน้ำพริกแกงอย่างเดียวเนี่ยก็คือหนึ่งวันเต็ม น้ำยาที่ร้านเนี่ยจะมีประมาณเจ็ดชนิด เริ่มจากที่ลูกค้านิยมสั่งที่สุดเลยจะเป็นน้ำยาปูก้อน น้ำยาปู น้ำยาไข่ปู น้ำยากั้ง น้ำยาทะเล แกงไตปลา น้ำพริกถั่ว น้ำพริกถั่วหวานหวานสูตรโบราณนะคะ แล้วก็ปลาปลาร้าเขียวหวานไก่ด้วย นอกจากน้ำยาปูแล้วเนี่ยตัวอาหารของของที่ร้านก็จะมีกะเพราปู ลูกค้าบางท่านน่ะมาแล้วก็แบบอุ้ยมีแต่ปูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเพิ่มกั้งเนื้อกั้งกุ้งหมึกเข้าไปด้วย เมนูกับข้าวอาหารเพิ่มมากขึ้น มีทอดมันปู หอยจ้อปูยำหมี่กรอบ ปูก้อนปอเปี๊ยะปู หล่นเนื้อปู น้ำพริกไข่ปู เส้นหมี่ผัดกะเพราปู ผัดไทยไข่ปู คือแบบเมนูปูปูอะค่ะ มาที่นี่ก็คือครบเลย ร้านตอนนี้นะคะก็จะเปิดปิด แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นค่ะ หยุดกลางเดือนหนึ่ง หนึ่งวันแค่นั้นค่ะ ก็จะเป็นวันที่ สิบห้า หรือ สิบหก แต่ว่าถ้าตรงกับนักขัตฤกษ์หรือเสาร์อาทิตย์เราจะเลื่อนไปหยุดวันถัดไป ซอยชัยพรวิถี หนึ่งทับสอง นาเกลือพัทยา ก็ฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศนะคะ ถ้าใครมาพัทยาก็ลองแวะมาลองทานขนมจีนน้ำยาปูแล้วก็เมนูปูปู แล้วก็เมนูอาหารทะเลหลักสิบบาทเท่านั้น คือกำเงินหลักสิบก็มาทานร้านนี้ได้แล้วค่ะ ก็ฝากเป็นอีกหนึ่งร้านให้นักท่องเที่ยวได้ลองมาทานดูค่ะ